หามาแมวหมาถ่ายเลย เดี๋ยวต้องนั่ง โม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  โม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  โม มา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  เป็น แบ่งกันแบ่งกันกิน นี่โน่นกลุ่มนึง เดี๋ยวหมาทำไมเขาก็มากิน กิน เนี่ยมั้ง กินน้ำมัน โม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  ใส่ลงมาไปกินไป ไปกิน กินแล้วหมดไป เอาไปมาเนี่ย มามา เนี่ย กินกัน ไปกินได้ไป ไปกินข้างนอกนั่นไปเลยลุก ไป ไปเลย ไปกินกันดิ ของกลางหมด เหนื่อยจัง ดีได้งานเยอะ อ้าวหมามากินกับแมวอีกแล้ว เยอะแมวมันเยอะทีนี้มันไปอยู่ที่อื่นมั่งเดี๋ยวมันก็มากินรวมกัน
อยากจะขอฝากกับญาติโยม สาธุชนทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องการนำสุนัขมาปล่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขก็ดีแมวก็ดีนะ เนื่องจากว่าโยมมักจะนำใส่ถุง แล้วก็ผูกปากถุงเนี่ยเอามาโยนไว้ข้างวัด พระกลับมาจากบิณฑบาตก็ มาเจอแล้วก็มาแกะปากถุง ถ้าหากว่าพระมาเจอก็ดีไป ถ้าหากว่ามาโยนไว้ข้างทางแล้วพระไม่เห็นอย่างเงี้ย มันก็จะเสียชีวิตนะ อยากจะฝากถึงความรับผิดชอบว่า เมื่อเราตัดสินใจจะเลี้ยงแล้วเราก็ควรจะ อนุเคราะห์มันให้ถึงที่สุดนะ ในการนำชีวิตของสัตว์มาปล่อยแบบนี้อาตมาภาพไม่ เห็นว่ามันไม่สมควรนะ แต่ถึงอย่างไรพระ ก็ต้องประกอบด้วยเมตตานะ เพราะว่าโยมเอามาถวายอย่างนี้อาตมาก็คงต้อง ดูแลไปตามสภาพนะ <laughs> เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่านะโยมนะ <laughs> เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณสัก20 ตัวได้แล้วมั้ง แมวก็เยอะนะ แมวก็น่าจะประมาณเท่าๆกันแหละ ประมาณ20 เยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยที่พระไปกิจนิมนต์ ได้มาก็มาซื้ออาหารบ้าง แล้วก็ข้าวเศษอาหารที่เหลือจากฉันบิณฑบาตนั่นแหละ ให้ แต่ยามวันไหนที่เกิดไป อะไรอะวันพระอย่างเงี้ย ภัตตาหารอาจจะมามีน้อย ก็ต้องมีอาหารไปเสริม ใช่ เหลือจากฉันภัตตาหารแล้วก็มีอาหารเหลือน้อย ก็นำปัจจัยที่ได้มาจากกิจนิมนต์ไปซื้ออาหารไว้เตรียมไว้ แล้วก็ให้มันเป็นทานไป
เป็น ลูกนี้ก็ต้อง